สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาเจอกัน วันนี้เรามาเจอกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี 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 วันนี้เรามาเจอกัน วันนี้เรามาเจอกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนเนาะ อ่า สัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้หน่วยอะไรเอ่ย แต่แด มีสัตว์ด้วยใช่ไหมคะ คือหน่วยอะไรนะ หน่วยสัตว์โลกน่ารักนั่นเอง นี่ บ้านของคุณครูเจี๊ยบก็จะมีน้องหมานะคะ นี่ ชื่อน้องจิ๋วหลิวนั่นเอง อ่า สัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องประเภทของสัตว์เลี้ยงนะคะ รูปร่างลักษณะของสัตว์เลี้ยงนะคะ อาหารของสัตว์เลี้ยงนะคะ และที่อยู่ของสัตว์เลี้ยงเนาะ แล้วก็จะมีประโยชน์นะคะ และการดูแลสัตว์เลี้ยงนั่นเอง อ่า อ่า เดี๋ยว ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลยค่ะ ไปเลย
ลูกเป็ดมันร้องกาบกาบลูกไก่มันร้องเจี๊ยบเจี๊ยบลูกหมาเห่าบอกบอกบอกลูกแมวก็ร้องเมียวเมียวลูกหมูมันร้องอูดอูดลูกกบมันร้องอบอบ ลูกนกร้องจิบจิบจิบลูกวัวก็ร้องมอมอ ลูกเป็ดมันร้องกาบกาบลูกไก่มันร้องเจี๊ยบเจี๊ยบลูกหมาเห่าบอกบอกบอกลูกแมวก็ร้องเมียวเมียวลูกหมูมันร้องอูดอูดลูกกบมันร้องอบอบ ลูกนกร้องจิบจิบจิบลูกวัวก็ร้องมอมอ ลูกเป็ดมันร้องกาบกาบลูกไก่มันร้องเจี๊ยบเจี๊ยบลูกหมาเห่าบอกบอกบอกลูกแมวก็ร้องเมียวเมียวลูกหมูมันร้องอูดอูดลูกกบ มันร้องอบอบ ลูกนกร้องจิบจิบจิบลูกวัวก็ร้องมอมอ ลูกเป็ดมันร้องกาบกาบลูกไก่มันร้องเจี๊ยบเจี๊ยบลูกหมาเห่าบอกบอกบอกลูกแมวก็ร้องเมียวเมียวลูกหมูมันร้องอูดอูดลูกกบมันร้องอบอบ ลูกนกร้องจิบจิบจิบลูกวัวก็ร้องมอมอ
เรามาเรียนรู้ประเภทของสัตว์เลี้ยงกันก่อนนะคะเด็กๆอ่าสัตว์เลี้ยงคืออะไรเอ่ย สัตว์เลี้ยงก็คือสัตว์ที่เราเลี้ยงไว้เพื่อเป็นประโยชน์ต่างๆนะคะ เราจะเลี้ยงไว้ดูเล่น เลี้ยงไว้ใช้งาน และก็จะเลี้ยงไว้เป็นอาหารนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดู สัตว์ที่เลี้ยงไว้ดูเล่นก่อนนะคะเด็กๆ ก็จะมีแมวใช่ไหมคะอ่าแล้วก็จะมีสุนัข มีปลาต่างๆนะคะอ่าแล้วก็จะมีอะไรเอ่ยแต่ นี่ครูเจี๊ยบเลี้ยงอีกแล้ว หนูแฮมสเตอร์นะคะนี่ก็จะเลี้ยงไว้ดูเล่นเหมือนกันน่ารักไหมคะเด็กๆนี่ชื่อน้องอ้วนนั่นเอง หนูแฮมสเตอร์นี่อ่า อ่าเราจะเลี้ยงไว้เพื่อเป็นเพื่อนคลายเหงานะคะเด็กอ่าแล้วก็จะเลี้ยงไว้เพื่อเพื่อความเพลิดเพลินนะคะความผ่อนคลายนั่นเองค่ะอ่า อ่าต่อไปนะคะก็คือสัตว์ที่เลี้ยงไว้เพื่อเป็นอาหารนะคะเช่นหมู ไก่ เป็ดนะคะไก่กับเป็ดนะคะก็จะอ่าออกไข่ใช่ไหมคะเด็กๆอ่าเราก็จะนำไข่ของเป็ดและไก่ อ่านำมาทำเป็นอาหารนะคะ อ่า และ งัวนะคะงัวเราก็จะได้ นมจากงัวมารับประทานกันนะคะเพื่อให้เด็กๆแข็งแรงนั่นเองนมที่คุณครูเจี๊ยบจะแจกเด็กๆไปเนาะก็คือนมของงัวนั่นเองค่ะ อ่า และบางคนนะคะก็จะนิยมทานเนื้อของมันด้วยนะคะเด็กๆส่วนสัตว์ที่เลี้ยงไว้ใช้งานนะคะเด็กคุณครูจะยกตัวอย่างเป็นม้านะคะอ่าม้านะคะก็จะอ่าเป็นพาหะที่เราสามารถ อ่าพาไปที่ต่างๆได้นะคะพาเราไปที่ต่างๆได้นั่นเอง ส่วนควายนะคะก็จะช่วยไถนาได้นะคะและสุนัขนะคะบางบ้านก็จะเลี้ยงไว้เพื่อเฝ้าบ้านนั่นเองค่ะเผื่ออ่าวันใดวันหนึ่งที่ขโมยเฝ้าบ้านนะคะสุนัขก็จะเห่า อ่าทำให้ คนที่อยู่ในบ้านนะคะ รู้ตัวเนาะ ทำให้ข้าวของ อ่า ไม่เสียหาย ไม่ ไม่สูญหายนั่นเองค่ะ มาดูรูปร่างลักษณะของสัตว์เลี้ยงกันนะคะ เด็กๆ อ่า สัตว์เลี้ยงตัวแรกคืออะไรเอ่ย นี่เด็กๆรู้จักไหมคะ คือตัวอะไรเอ่ย คือตัวอะไรนะ แมวนั่นเองค่ะ cat cat อ่า แมวก็จะมีกี่ขาคะ สี่ขานะคะ อาหารของน้องแมวก็จะมีปลาทูนะคะ หนู อาหารเม็ดหรืออาหารเปียกนะคะ ที่ซื้อตามร้านค้านะคะ ส่วนบ้านของน้องแมวก็จะอยู่กับคนนั่นเองค่ะ เรามาฟังเสียงน้องแมวกันนะคะ สัตว์ตัวที่สองนะคะ อ่า คือตัวอะไรเอ่ย ใครพอทราบบ้าง เหมือนที่คุณครูเจี๊ยบอุ้มเลยใช่ไหมคะ คืออะไรคะ สุนัขนั่นเองค่ะ dog dog สุนัขก็จะมีกี่ขาคะ สี่ขานะคะ อาหารของสุนัขก็จะมีข้าวนะคะ อาหารเม็ดหรืออาหารเปียกนะคะ ที่ซื้อตามร้านค้านั่นเองค่ะ ส่วนบ้านของน้องหมานะคะ ก็จะอยู่กับคนนะคะ หรือเป็นบ้านน้องหมานะคะ ที่คนสร้างขึ้นให้นั่นเองค่ะ เรามาฟังเสียงน้องหมากันนะคะ สัตว์ตัวที่สามนะคะ คือตัวอะไรเอ่ย ไก่นั่นเองค่ะ chicken chicken ไก่นะคะ ก็จะมีสองขานะคะ ในการก้าวเดินนะคะ อาหารของไก่นะคะ ก็จะเป็นข้าวเปลือกนะคะ ธัญพืชหรือไส้เดือนต่างๆนะคะ ส่วนบ้านของน้องไก่นะคะ ก็จะอาศัยอยู่ในเล้านะคะ หรืออยู่ในซุ้มไก่นั่นเองค่ะ เรามาฟังเสียงน้องไก่กันนะคะ ตัวนี้คือตัวอะไรนะ เหมือนไก่เลยใช่ไหมคะ แต่ไม่ใช่ไก่นะคะ เขาคือเป็ดนั่นเองค่ะ duck duck มีสองขานะคะ อ่า ปากของเขาก็จะแบนๆสีส้มนะคะ โตๆหน่อยเนาะ อาหารของเขาก็จะเป็นข้าวนะคะ ธัญพืชเนาะ หรือปลานะคะ อ่า บ้านของเป็ดนะคะ ก็จะอาศัยอยู่ในเล้าเป็ดนั่นเองค่ะ อ่า เด็กๆมาฟังเสียงเป็ดกันนะคะ สัตว์ตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นอะไรเอ่ย งัวนะคะ cow งัวก็จะมีสี่ขานะคะ อาหารของเขาก็จะเป็นหญ้านะคะ อ่า ส่วนบ้านของน้องงัวนะคะ ก็จะอยู่ในคอกนั่นเองค่ะ อ่า เด็กๆมาฟังเสียงกันนะคะ ตัวต่อไปนะคะ เด็กๆ น่าจะรู้จักใช่ไหมคะ คืออะไรเอ่ย หมูนั่นเองค่ะ pig pig มีสี่ขานะคะ หมูนะคะก็จะกินกล้วย กินมะละกอ หรือกินผักผลไม้ต่างๆนะคะ อ่า หมูก็จะอาศัยอยู่ที่เล้าหมูนั่นเองค่ะ เรามาฟังเสียงหมูกันนะคะ มาดูการบ้านกันนะคะ เด็กๆ ประจำวันอังคารสีชมพูนะคะ ให้เด็กๆเปิดไป อ่า ชุดนี้เลยค่ะ ชุดเสริมประสบการณ์นะคะ เล่มสีฟ้านะคะ และให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่เก้านะคะ หน้านี้เลยค่ะเด็ก เด็กๆก็จะได้เห็นเลขเก้านะคะ อยู่ตรงนี้เลยค่ะ อ่า หน้านี้นะคะ ครูเจี๊ยบนี่เป็นสัตว์เลี้ยงแสนรักนะคะ ครูเจี๊ยบจะให้เด็กๆฟังปริศนาคำทายนะคะ ให้เด็กทายให้ถูกต้องเลยค่ะ อ่า ภาพไหนถูกต้องก็ให้เด็กๆระบายสีภาพนั้นเลยค่ะ พร้อมไหมคะเด็กๆ ให้เด็กสังเกตสองภาพนี้ก่อนนะคะ อ่า ฉันคือใคร เลี้ยงไว้ในบ้าน เสียงเห่ากังวาน เฝ้าบ้านปลอดภัย ตัวอะไรเอ่ย ตัวอะไรคะ เด็กๆคิดว่าตัวอะไรเอ่ย เลี้ยงไว้เฝ้าบ้าน เสียงเห่ากังวาน อ่า ตัวอะไรคะ มีเห่าด้วย ตัวอะไรนะ เด็กๆลอง ลองทายกันนะคะ ว่าตัวอะไรเอ่ย ถูกต้องนะ นี่ ตัวนี้ใช่ไหมคะ เขาคือใครเอ่ย ฉันคือใคร เลี้ยงไว้ในบ้าน เสียงเห่ากังวาน เฝ้าบ้านปลอดภัย เขาคือสุนัขนั่นเองค่ะ อ่า ให้ระบายสีนะคะ รูปสุสุนัขนะคะ ให้ถูกต้องนะคะ อ่า มาดูรูปต่อไปนะคะ ตัวฉันคือใคร ร้องเรียกเหมียวเหมียว รูปร่างปราดเปรียว ขี้อ้อนเอาใจ เอ๊ะ ตัวไหนนะเด็กๆ ร้องเรียกเหมียวเหมียว ตัวไหนร้องเหมียวเหมียวคะ เสียงร้องของใครเอ่ย ลองทายดูนะคะ เสียงร้องของกระต่ายหรือเปล่า อืม เสียงร้องของใครคะ แมวนั่นเองค่ะ ให้เด็กระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ อ่า เมื่อเด็กทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็เปิดมาหน้านี้เลยค่ะ หน้าต่อไปเลยนะคะ หน้าที่สิบนั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีเลขหนึ่งกับเลขสิบอยู่ตรง ตรงนี้นะคะ ตรงมุมล่างเนาะ
เด็กๆเปิดไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆก็จะให้ได้เห็นหน้านี้เนาะ การเจริญเติบโตของไก่ค่ะ
มีไข่ใช่ไหมคะ ไข่ แล้วก็จะมีตัวอ่อนนะคะ หรือตัวลูกเจี๊ยบนะคะ แล้วก็จะมีตัวโตเต็มวัยนะคะ อ่ะ เราลองมาเขียนเลขหนึ่งกันนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ นี่ เขียนยังไงนะ เด็กๆเคยเขียนแล้วใช่ไหมคะ อ่า เลขหนึ่งเสาธงนั่นเองค่ะ ลากลงมาเลยค่ะ ปึ๊บ อ่า เมื่อเป็นไข่นะคะ ตอนแรกนะคะ นี่ แม่ไก่ ไข่เป็น อ่า คลอดเป็นไข่ออกมาแล้วใช่ไหมคะ อ่า เวลาก็ผ่านไปประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ อ่า ลูกเจี๊ยบก็จะฟักออกมานั่นเองค่ะ เป็นตัวอ่อนหรือเป็นลูกเจี๊ยบนะคะ อ่า ให้เด็กเขียนเลขสองเลยนะคะ เป็นหัวก่อนนะคะ เลขสองคอเป็ดนั่นเองค่ะ นี่ แล้วก็ลาก ปึ๊บ อ่า เมื่อเป็นลูกเจี๊ยบหรือตัวอ่อนแล้วใช่ไหมคะ อ่า ระยะเวลาผ่านไปผ่านไป ลูกเจี๊ยบก็โตใช่ไหมคะ เป็นตัวเต็มวัยนั่นเองค่ะ อ่า ให้เด็กเขียนเลขสามลงไปเลยนะคะ เลขสาม นี่ ยักยักเลยค่ะ นี่ อ่า อ่า ตรงนี้เสร็จแล้ว มาดูตรงนี้กันนะคะ ครูเจี๊ยบก็จะให้เด็กลากเส้นนะคะ โยงภาพแม่ไก่กับลูกไก่ไปหาที่อยู่ของไก่นะคะ ก็คือเล้านั่นเอง พาลูกไก่กลับบ้านกันเด็กๆ อ่ะ เด็กๆจับดินสอใช่ไหมคะ นกจิ๊บ ลากเลยค่ะเด็กๆ มา พาแม่ไก่กับลูกไก่กลับบ้านกันค่ะ เลี้ยวเลยค่ะ เลี้ยว อืมอ่า เป็นอันเสร็จแล้ว แม่ไก่กับลูกไก่ได้กลับบ้านแล้วนะคะ ไปอยู่ในเล้าไก่นั่นเองค่ะ
การบ้านวันอังคารนะคะ ก็จะมีสองแผ่นนะคะ เป็นแผ่นนี้นะคะ อ่า และก็แผ่นนี้นะคะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วก็ให้ผู้ปกครองถ่ายรูปเหมือนเดิมเลยนะคะ ส่งเข้าไลน์กลุ่มให้คุณครูด้วยนะคะ เด็กๆเจอคุณครูใหม่นะคะ ได้ในวันพฤหัสบดีสีส้มนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ